สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง M Activity 3 Plus Special ครับ Part 2 นี้นะครับ เป็นเรื่อง ราวของสิ่งที่ผมชอบนะครับ 3 อย่างด้วยกัน นั่นคือ ซุปเปอร์เซนไต คาเมนไรเดอร์ และอุลตร้าแมนครับ เริ่มจากหนึ่งนะครับซุปเปอร์เซนไต ทุกนะ ใครเคยดูซุปเปอร์เซนไตบ้างฮะซุปเปอร์เซนไตนั้นก็คือเรื่องราวของกลุ่ม คน คนกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยเริ่มต้นแล้วเนี่ยจะมีอยู่กัน 5 คนนะฮะ เป็นแบบองค์กรหรือว่ารวมตัวกันเอง รวมตัวกัน เพื่อปกป้องโลกจาก องค์กรร้ายปีศาจที่คิดจะยึดครองโลกนะฮะ ลักษณะเด่นของซุปเปอร์เซนไตเนี่ยจะเห็นได้จากชุดและสีของชุดที่พวกเขาใส่ฮะ นั่นโดยพื้นฐานแล้วก็จะมีสีแดง ฟ้า เหลือง ชมพู เขียว ถ้าเป็นขบวนการแรกนะฮะก็จะเป็น 5 สีนี้ แต่ ว่าพอ ไปไปมาๆเนี่ย สีเขาก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละเรื่องด้วยเช่นกันนะฮะ ลักษณะ เด่นอีกอย่างของพวกเขาเลยก็คือ จะมียานพาหนะยานบินหรือว่าหุ่นยนต์เอาไว้คอยต่อสู้กับ พวกปีศาจฮะ นั่นก็เป็น ลักษณะ เด่นแล้วก็จุดขายของพวกเขาเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับซุปเปอร์เซนไตได้ฉายมาเป็น ปีที่ 45 แล้วนะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากลองติดตามนะครับ ก็ลองไปค้นหากันเอาเองนะครับ ถ้า spoil มากไปเดี๋ยวความตื่นเต้นอาจจะน้อยลงนะฮะ 2ครับ คาเมนไรเดอร์ครับคาเมนไรเดอร์นะครับ ตั้งแต่เรื่องแรกนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮีโร่สวมหน้ากากนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขานะครับ จะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์ของคาเมนไรเดอร์นั้นนะครับ จะมี อยู่ด้วยกันหลายแบบเลยนะครับ ซึ่ง มันจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ ทุกคนชอบแบบไหนนั้นต้องลองไป search ดูกัน นะครับ และเรื่องของคาเมนไรเดอร์นะครับ ก็คือเขานั้นได้ ถูก องค์กรร้ายนะครับ จับตัวไปและดัดแปลงกลาย เป็นมนุษย์ดัดแปลงครับ แล้วเขานั้นก็ได้ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับองค์กรร้ายนั่นแล้วก็ต่อสู้ครับ ถ้าเป็นยุคเริ่มต้นจะเป็นแนวนั้นนะครับ แต่ว่าพอ ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย พล็อตเรื่องได้ถูกเปลี่ยนไปครับ จากการถูกดัดแปลงได้มาเป็นการได้รับพลังจาก อดีตบ้าง ได้รับไอเทมจาก คนนู้นคนนี้บ้าง หรือว่าสร้างและคิดค้นไอเทมขึ้นมาเองบ้าง ไอเทมที่ว่านี้ก็คือเข็มขัดครับ ซึ่งคาเมนไรเดอร์นั้นนะครับ สิ่งที่ ขาดไปไม่ได้คือตอนฉากปิดท้ายนะครับ จะเป็นพวกท่าไม้ตายของเขา ซึ่งท่าไม้ตายหลักๆของคาเมนไรเดอร์นั้นก็คือท่าไรเดอร์คิกซึ่งก็คือการกระโดดขึ้นฟ้าแล้วถีบใส่ปีศาจเป็น ซีนที่ ไม่ว่าใครๆก็ต้องจดจำถ้าเกิดได้ดูคาเมนไรเดอร์นะครับ คาเมนไรเดอร์นั้นนะครับ ได้ฉาย มาเป็นปีที่ 50 แล้วนะครับ ซึ่งมันได้มี การนำเอาคาเมนไรเดอร์และซูเปอร์เซนไตเนี่ยมาโคจรกันด้วยนะครับ ในช่วงยุคหลังมานี้นะครับ ใครที่ สนใจนะครับ ไปหาดูกันได้นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยมี เป็นเรียกได้ว่า หลายสิบตัวแล้วนะฮะ ซึ่งความแตกต่างของคาเมนไรเดอร์กับเซนไทเนี่ยคือเซนไตเนี่ยเขาสู้กันแบบเป็นกลุ่มใช่ไหมฮะแต่คาเมนไรเดอร์คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะสู้คนเดียว แต่มี พลังเพิ่มขึ้นจากการฝึกฝน หรือว่า เปลี่ยนร่างและไอเทมต่างๆในการต่อสู้ไปเรื่อยๆครับ 3 ครับ แทนแทนอุลตร้าแมนครับเรื่องราวของอุลตร้าแมนนะครับเป็นเรื่องราวของมนุษย์ยักษ์แห่งแสงที่มาจากเนบิวลา M78 นะครับ พวกเขาได้มาเพื่อปกป้องมนุษย์โลกจาก สัตว์ประหลาดหรือมนุษย์ต่างดาวทั้งหลายที่คิดจะรุกรานโลกนะครับ พวกเขานั้นอยู่บนโลกได้เพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น พวก เขาเพื่อที่จะอยู่บนโลกได้นานขึ้นจึงต้องหาร่างสถิตนะฮะร่างสถิตของอุลตร้าแมนแต่ละตัวนั้นจะเป็นใครต้องไปติดตามกันเอาเองนะครับ และเหตุผลว่าทำไมอุลตร้าแมนถึงต้องมาปกป้องโลกนั้นไปหากันเองน่าจะตื่นเต้นกว่าด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของอุลตร้าแมนเนี่ย ก็คือท่าปล่อยแสงหรือท่าไม้ตายของพวกเขานะครับ ก็คือเป็นท่าประสานกันเหมือนกับเป็นลูกกางเขน ทำลายสัตว์ประหลาดในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งอุลตร้าแมนในแต่ละภาคหรือว่าแต่ละตอนเนี่ยก็จะ แฝงเนื้อหาไว้ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบางตอนเนี่ยเขาก็ไม่ได้จัดการฆ่าหรือทำลายสัตว์ประหลาดทุกตอนนะฮะเขาก็มีการช่วยเหลือปกป้องหรือพามันกลับคืนสู่ที่ของมันเพื่อให้มันใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากำลังหรือการทำลายเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไปของทุกอย่างนะครับ จนมาถึงตอนนี้เนี่ยอุลตร้าแมนเนี่ยได้ฉายมาเป็นปีที่ 55 แล้วครับ หรือก็คือเป็นการเรียงกันเลยนะครับ แล้ววางซูเปอร์เซนไตคาเมนไรเดอร์และอุลตร้าแมนก็คือเรียงลำดับมาตามนี้เลยครับ จากทั้ง 3 เรื่องที่ผมได้ เล่ามานี้นะครับ ก็คือเป็น 3 เรื่องที่ผมติดตามเป็นหลักเลยนะครับ และ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงดูหนังแนวพวกแปลงร่างอะไรแบบนี้อยู่ทั้งที่ผมก็อายุ 20 แล้วคำตอบ คือผมนั้น ชอบ และสนุกที่ได้ดูมันครับ คือถ้าเราชอบสิ่ง ไหนเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง อายคนอื่นเลยฮะ เราสามารถแสดงมันออกมาได้ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปชอบเหมือนคนอื่นเขา เพราะถ้าเกิดเรา คิดจะไปชอบเหมือนคนอื่น แต่ว่ามันไม่ชอบจริงๆ ยังไงมันก็ปฏิเสธอยู่ดี ซึ่งเราชอบและติดตามสิ่งที่เราต้องการ จะดูจะทำตั้งแต่แรกไปเนี่ย มันจะให้ เกิด ความสุขมากกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอ บอกเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปถัดไปคือ Part 3 นั้นจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ Part 2 ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนผ่านสถานการณ์โควิดนี้ไปได้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บาย